สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคม 2568 นะครับ ผมก็มาพูดคุยก่อนเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบลีกเฟสนะครับ ผมก็เข้าสู่เกมที่ 6 แล้วนะครับผมนะ ก็ ยังไงก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับแฟนๆเชลซีทุกคนนะ ก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะครับผมกดแชร์กด Subscribe กันหน่อยนะครับผมนะอ่ะ ก็เกมนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่านะถ้าในเรื่องการเข้ารอบใช่ไหมก็อยู่ที่เกมนี้แหละครับแล้วก็เกมเยือน นาโปลีเพราะว่า เกมในบ้านเจอกับพาฟอสผมว่าคงจะไม่น่าจะเหนือบากกว่าแรงในการเก็บ3คะแนนสำหรับเชลซีนะ ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมที่ หลังจากที่ชนะบาร์เซโลนามาไม่ชนะใครเลยเสมอ 2แพ้1นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะเค้นฟอร์มยังไงนะครับผมก็อันนี้ผมเพิ่งได้รับทราบมานะก็เดี๋ยว บอกผลการจับฉลาก FA คัพแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว FA คัพจะแข่งกันในเดือนหน้านี้แล้วนะครับก็คือปีหน้าเดือนมกราคมนี้แล้วนะครับผมก็คือเป็นรอบที่3นะเชลซีจะเจอกับชาร์ลตันแอตแลนติกนะครับผมทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมก็บุกไปเยือนนะบุกไปเยือนก็เตะกันประมาณสักต้นเดือนมกราคมนะประมาณเนี่ยครับคือแบบ มันเป็นสัปดาห์ที่เล่น พอจบ มันจะมีช่วงครับ Boxing Day ใช่ไหมมันจะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งเสาร์ที่10กับวันอาทิตย์ที่11เดี๋ยววันเวลาเดี๋ยวผมบอกในเพจอีกทีว่าวันไหนนะครับสำหรับเชลซีนะก็มาแจ้งให้ทราบนะครับผมเกือบลืมไปเลยนะว่า มันมีจับฉลากรอบที่3อ่ะนะแต่ว่าก็โอเคอย่างน้อยเจอนะครับผมว่าช่วงจับฉลากพอดีนะครับผมนะอ่ะ เรามาว่ากันในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนี้นะก็คือแบบ ตอนนี้เนี่ยเรา เดี๋ยวผมกลับไปดูคะแนนนิดนึงนะในตารางคะแนน UCL เนี่ย แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย คือตอนนี้เรา ต้องดูว่า ตารางเป็นยังไงนะถ้าจะเข้ารอบแบบอัตโนมัติเลยนะ ครับผม โอเคเราอยู่ในโซนบนนะอันดับ7นะครับผมแข่งไป5นัดเสมอชนะ3เสมอ1แพ้1มี10คะแนนนะครับผมข้างล่างเนี่ยมัน คือมันเริ่มรุ่นเรื่อยเสียนะ10คะแนนเนี่ยมีทั้งหมด5ทีมเลยนะครับผมหนึ่งในนั้นก็เป็นอตาลันตาเนี่ยแหละครับที่ชนะ3เสมอ1แพ้1เหมือนกับเราเลย นะครับผมดังนั้นเนี่ย คาดว่าเกม กับเราเนี่ย ก็คือเป็นการตัดกันไปเลยตัดคู่แข่งไปอีก1ทีมไปเลยนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวเราเจอกับนาโปลีเนี่ยนัดสุดท้ายนะครับผมซึ่งนาโปลีเนี่ยอยู่อันดับ20เลยนะชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับผมพาฟอสไม่ต้องพูดถึงครับ พาฟอสเนี่ย ชนะ1เสมอ3แพ้1นะครับผม เป็นทีมน่าจะจากไซปรัสนะถ้า ผมจำประเทศไม่ผิดนะไซปรัสนะครับผมพาฟอส ส่วน2ทีมจากอิตาลีเนี่ย ฟอร์มในแชมเปี้ยนส์ลีกรู้สึกจะดีนะสำหรับอตาลันตานะครับผมรู้สึกว่าจะดีกว่านาโปลี แต่ว่าในลีกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนะผลงานครับสำหรับอตาลันตาดังนั้นเนี่ยคือเราควรไม่ประมาทเลยแล้วก็ไม่ดู ฟอร์มแบบไม่ดูถูกจนเกินไปแบบประมาณว่าแบบเป็นรองเราชื่อชั้นอะไรเข้าใจตรงนั้นแต่ว่า ฟอร์มการเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเขาไม่ได้ต่างอะไรกับเราเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมว่าสูสีเลยคือมันเป็นแมตช์ตัดสินจริงๆว่าแบบเราจะมีโอกาสเข้ารอบมากน้อยแค่ไหนคือเปอร์เซ็นต์มันจะสูงถ้าสมมุติเราผ่านได้เนี่ย แล้วเก็บพาฟอสได้เกมกับนาโปลีช่วงเวลาแบบนั้นเราต้องดูอีกทีในตารางคะแนนนะว่า8อันดับแรกเนี่ยเขาทำคะแนนไปกี่คะแนนกันแล้วนะครับผมเพราะว่า ในณเวลานี้พอแข่งไป5เกมเนี่ย มันแข่งทั้งหมด8ใช่ไหม คือทีมอย่างพวกอาร์เซนอล เปแอสเชบาเยิร์นอินเตอร์เรอัลมาดริดนะที่มี15 12คะแนนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็น5ทีมที่แบบ เขาไม่หลุดเองอะนะอาจจะมีโอกาสเข้ารอบไปเลย ติด1ใน8นะครับแต่ส่วนเชลซีเนี่ย มันต้องรอลุ้นครับเพราะว่า10คะแนนเนี่ยมันมีดอร์ทมุนด์นะครับผมมีเชลซีเราใช่ไหมสปอร์ติ้งแมนซิตี้นะครับผมแล้วก็อตาลันตา ส่วนข้างล่างมันก็จะเป็น9ไล่ลงไปครับ9คะแนนมันก็มี3ทีมอย่างแอตมาดริด นะครับผมนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลแล้วก็กาลาตาสลาย4ทีม นะครับผมคือคะแนน มันสามารถแซงเราได้ตลอดเวลาครับถ้าสมมุติเราเก็บ อตาลันตาไม่ได้ มันจะทำให้13แล้วมันจะทำให้พวกนิวคาสเซิลแอตเลติโกมาดริดลิเวอร์พูลกาลาตาสลายหรือทีมอื่นๆที่มันไล่หลังเรามาเนี่ยมันแซงเราไม่ได้ นะครับผมดังนั้นเนี่ย มันอยู่ที่เกมพรุ่งนี้ถ้าเราชนะไม่ได้เราคงจะ ผมว่าเชลซีน่าจะไปเพย์ออฟแทน คือไม่น่าจะติด1ใน8นะครับผมส่วนถ้าเก็บได้ มันสามารถลุ้นได้เลยครับเพราะว่าถ้าชนะพาฟอสได้อีกมีโอกาส ติด1ใน8ดังนั้นในเกมพรุ่งนี้ คืนวันอังคารเนี่ยตี 3เนี่ยที่จะลงเล่นเนี่ย ถ้าเชลซีเลือกจะเข้ารอบแบบสบายโดยไม่ต้องเล่นรอบเพย์ออฟ พรุ่งนี้ต้องชนะอย่างเดียวเลย มันต้องชนะสถานเดียว ส่วน ถ้าผลการแข่งขันออกมาไม่ดีอะครับ มันก็ อาจจะทำให้เรา ลงไปเล่นในรอบเพย์ออฟ รอบน็อกเอาท์อะครับ รอบเพย์ออฟอะไรที่เขาว่าเนี่ยคืออันดับ9ถึงเท่าไหร่อ่ะ24ครับ เจอกันแล้วคัดเหลือแค่8ทีม นะครับคัดเหลือ8ทีมแล้วก็เข้ารอบไป16นะส่วน1ใน8มันจะมี กฎของเขาครับที่ได้เปรียบโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคนที่เข้ารอบอันดับ1อันดับ2มันจะไล่ลงมาของเขาอะนะครับผมมันก็แล้วแต่นะครับผมคือพอผ่านไปครึ่งทางแล้วเข้าสู่นัดที่6แล้วเนี่ย ผมว่าแต้มหลัก10ขึ้นไปเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเข้ารอบ ติด1ใน8มาก ยิ่งทีมที่มันมี12แต้มเนี่ยโอกาสสูงกว่าเรานะครับส่วนอาร์เซนอลผมว่าไม่น่าหลุดแล้วน่าจะเป็นทีมแรกที่ก้าวไปรอบ16ทีมแล้ว นะเพราะว่าเขาชนะรวด15คะแนนเต็ม นะครับผมนะ ดังนั้นเนี่ย มันอยู่ที่เกมพรุ่งนี้ครับถ้าเชลซีผ่านได้1ใน8อาจจะไม่ไกลเกินเอื้อม มีโอกาสมาก ต้องพูดคำนี้แต่ถ้าเราเสมอหรือแพ้ มันต้องลุ้นอีกทีครับคู่อื่นๆอีกสถานการณ์ก่อนจะถึงเกมกับพาฟอสเราก็จะรู้อีกทีว่าสถานการณ์หลังจบ week เนี่ยครับที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีก week เนี่ยจะเป็นยังไง มันต้องรู้อีกทีนะครับผมนะก็อ่ะ ยังไงก็ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของเอนโซ มาเรสกานะครับก็คือเขาบอกเรื่องเกี่ยวกับเลียมดีแลบแล้วก็โคพาลเมอร์ไม่ได้บินไปกับทีมนะไม่มีชื่อเลยนะครับผมเหมือน แมตต์ลอนิซ่าคีเซล่าคีแลนกิลใครต่างๆที่เป็นสายเชลซีเขารายงานก็คือเหมือนกับว่า ให้พาลเมอร์พักครับอยากจะให้พาลเมอร์ลงเล่น90นาทีอะไรประมาณนี้นะคือแบบให้ฟิตนะครับเพราะว่าเกมกับเอเวอร์ตันลงได้แน่นอนอันนี้ confirm แต่ว่าเกมนี้เหมือนเขาอยากจะพักเพื่อให้ พาลเมอร์เนี่ยลงเล่นได้เต็มเกมประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ไปฟังบทสัมภาษณ์ครับเขาอัปเดตเรื่องดีแลบเขาบอกว่าถือเป็นโชคดีครับที่ กระดูกดีแลบไม่ได้หักนะครับผมแล้วพาลเมอร์เนี่ยเป็นเรื่องการรักษาเขานะผมรักษาและป้องกันแล้วของเขาเป็นกระบวนการนะครับเขายังไม่พร้อมลงเล่น2เกมติดต่อกันใน3วันนะผมเราจึงวางแผนนี้ไว้แล้วและนั่นเป็นเพียงวิธีที่ปกป้องเขานะครับผมเหมือนพาลเมอร์ลงสนามทีๆไม่ได้นะครับผมแล้วก็เขาพูดถึง นักข่าวถามเวสลีย์โฟฟาน่ากับลิสเจมเนี่ยลงมีโอกาสลงเล่นไหมพรุ่งนี้ แล้วก็ตอนเนี้ยการทำประตูของทีมมันเป็นปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าดีแลบเจ็บไปแล้วชัวเปโดฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับมาเลสกาบอกว่า ลิสเจมกับโฟฟาน่าเนี่ยอยู่กับเราทั้งคู่ดังนั้นทั้งคู่พร้อมลงเล่นในเกมวันพรุ่งนี้จากนั้นเราจะดูว่าตัวจริงพรุ่งนี้เป็นใครบ้างนะครับผมส่วนเรื่องหมายเลข9เนี่ย เรามีดีแลบที่พักไป แล้วเนี่ยก่อนหน้าเนี่ย2เดือนและโชคร้ายครับ สำหรับเขานะที่เจ็บไปอีก แล้วก็โชคร้ายนะที่จัวเป็นแล้วก็โชคร้ายสำหรับเราด้วยคือสำหรับตัวดีแลบแล้วก็สำหรับเชลซีด้วยนะครับผมส่วนชัวเปโดเนี่ย กับเนโต้ก็เคยเล่นเบอร์9มาถ้ายังจำกันได้ช่วงต้นซีซั่น เนโต้เคยเล่นหน้าเป้าเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราจึงพยายามหาทางออกโดยรู้ว่าดีแลบเป็นนักเตะคนสำคัญของเราเพราะเรารู้ว่า เขาจำเป็นต้องลงเล่น ให้ฟิตและดีขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าตอนนี้เขาดีขึ้นนะตอนที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บก่อนหน้านี้แต่โชคร้ายครับที่ต้องพักอีกเราก็ต้องหาทางออกต่อไปนะพยายามหาทางออกต่อไป มีกรอบเวลาไหมสำหรับดีแลบแล้วก็ไปฉลับเรื่องของลาฮิมสเตอร์ลิงอีกนิดนึงนะครับผมว่าเอ้ยจะเข้ามาในทีมได้ยังไงอย่างนี้มาเรสกาบอกว่าดีแลบเนี่ย โชคดีที่เขากระดูกไม่หักอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้มันเป็นข่าวดีครับแต่เขาพักนานแค่ไหนผมไม่แน่ใจจริงๆส่วนราฮิมสเตอร์ลิงก็พูดตั้งแต่ตอนที่เอ่ยถึงอักเซลดีซาซี่ครับเพราะเขาเป็นนักเตะเชลซีตอนนี้เดือนธันวาแล้วมกรากำลังจะมาถึงอะไรก็เกิดขึ้นได้กับพวกเขานะครับผมกับทั้งคู่นะครับ ลงเล่นเกมนอกบ้าน3เกมติดเลยนะคุณกังวลมากไหมมาเรสกาบอกว่าใช่ครับในแง่ของการเล่นนอกบ้านเนี่ยเราเก็บแต้มนอกบ้านได้มากกว่าเล่นในบ้านในพรีเมียร์ลีกนะส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่คุณเห็นครับ เล่นไป2เกมเสมอครั้งหนึ่งแล้วก็แพ้เกมหนึ่งก็คือคาราบักกับบาเยิร์นนะครับ เกมเยือนเชลซีไม่ชนะเลยนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่ามันทุกอย่างมันสมดุลกันในช่วงท้ายซีซั่นอยู่แล้วนะผมสำหรับเกมเยือนผมไม่ได้บอกว่าเราชินแล้วนะเพราะมันยากที่จะชินแต่ไม่ใช่แค่เกมเยือนเพราะ มันไม่มีระยะเว้นระยะในเรื่องระหว่างเกมครับคือเฮ้ยบางทีก็ไปเยือนบางทีเล่นในบ้านมันไม่ค่อยอย่างนั้นแล้วมันติดกันเลยเราเล่นกัน2วันก่อนก็เล่นเกมเยือน2วันก่อนหน้านู้นเราก็เล่นเกมเยือนแต่เรากำลังพยายามปรับตัวอยู่นะครับ คุณคิดว่าจะได้อะไรเพิ่มขึ้นจากตัวกานาโชนะผมมากแค่ไหนนะเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนมาสกาบอกว่าเขาสามารถทำอะไรได้มากกว่า นี้นะ แต่ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้น ผมคิดว่าเราพยายามทำงานร่วมกับนักเตะทุกๆคนทุกวันเพื่อพัฒนาพวกเขาการทำงานร่วมกับเขาเนี่ยค่อนข้างง่ายนะท่านนี้การเรียนรู้เขาเปิดใจครับเปิดกว้างด้วยนะครับผมการทำงานดีขึ้นเรื่อยๆทั้ง การมันเป็นการทำงานที่ดีครับทั้งเรื่องตอนที่มีบอลและไม่มีบอล ในบางเกมเนี่ยเขาทำได้ดีขึ้นบางเกมก็พยายามมากขึ้นโดยรวมแล้วเขาทำได้ดีขึ้นกับเรานะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายๆเขาถามเนี่ยคือมันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องอิตาลีนะเพราะว่าได้กลับอิตาลีนะครับสำหรับมาเลเซียเขาถามนะว่า ความที่คุณเป็นคนอิตาลีความภาคภูมิใจ คืออะไรอะไรคือสิ่งที่คิดถึงบ้านเกิดคุณมากที่สุดสำหรับตัวคุณมาเลเซียบอกว่าอาหารเลยครับ โดยเฉพาะอะไรมาเลเซียบอกว่าทุกอย่างเลยผมมีเวลาว่างแทบเป็นไปไม่ได้เลย แบบคล้ายๆว่างไม่ได้เลยเขาชอบเขาคือตัวเขาเองเป็นเชฟเลยนะผมทำเขาทำอาหารเก่งครับเป็นเชฟที่เก่งนะ ผมชอบเป็นอย่างนั้นนะผมชอบสอนมันเหมือนเป็น passion สำหรับผมเลยผมเลยรักอาหารนะผมคือแบบ ทำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเมนูประจำตัวคุณคืออะไรมาเลเซียบอกว่า ผมสามารถทำอาหารจานอื่นๆได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารจานที่คุณมักจะหาทานได้ยากในร้านอาหารเพราะว่าอาหารจานเหล่านั้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแม่และยายของผม คุณรู้ไหม ดังนั้นเนี่ยอาหารจานเนี่ยจึงเป็นอาหารหลักของผมคือมันน่าจะเป็นอาหารสูตรของเขาอะนะครับผมส่วนตัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ภูมิใจแค่ไหนที่กลับมาอิตาลีในฐานะผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จก็คือได้แชมป์กับเชลซีไปแล้วนะมาเรสกาบอกว่าก่อนอื่นเลยผมรู้สึกยินดีที่ได้กลับมาประเทศของผมอย่างไม่ต้องสงสัยเลยและแล้ว ก็มาถึงอย่างที่คุณบอกการได้กลับมาในช่วงนี้ในเวลาแบบนี้ในฐานะผู้จัดการทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นตัวแทน ของหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเชลซีผมรู้สึกภูมิใจกับเรื่องนี้มากแล้วก็ปิดท้ายเรื่อง เซเรียอาครับคิดว่ามันเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะผมจากตอนที่คุณเคยเล่นอยู่ที่เซเรียอาที่อิตาลีเนี่ยครับมาเรสกาบอกว่าผมคิดว่ามันเปลี่ยนไปเยอะนะมุมมองต่างๆที่ต่างออกไปประเด็นหลักๆเนี่ยน่าจะเรื่องกลยุทธ์ตอนนี้หลายทีมพยายามเลียนแบบกับที่กัสเปรินีทำกับการอตาลันตา ในช่วงหลังๆจะเห็นได้ว่านักเตะส่วนใหญ่เนี่ยในทีมเนี่ยจะเล่นกองหลัง5คนนะครับผมพยายามเล่นแบบตัวต่อตัวทุกตำแหน่ง ถ้าเกิดเขาก็ยกตัวอย่างเหมือนคุณจะไปเข้าห้องน้ำเขาจะตามคุณไปด้วยเพราะเขาก็ตามไปทุกที่นะผมก็บอกงี้เลยนะ แต่ที่แน่ๆคือมันเปลี่ยนไปเยอะมากเมื่อเทียบกับตอนที่ผมเป็นนักเตะนะครับผมเป็นนักฟุตบอลนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ บทสัมภาษณ์ของมาเรสกาก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรเพราะว่า ก็คือสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็บินไปนะครับบินไปที่อตาลันตานะครับผมนะอ่ะไปดูรายชื่อนะผม 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสเนี่ยรับลิสเจมส์ชาโลบาโทซินคูคูเรยาคือถ้าจัดชุดนี้มาถ้าไม่ใช่โฟฟาน่าเนี่ยแฟนเชลซีไม่เอาเลยนะสงสัยนะผมก็ เป็นเอนโซไกเซโดกลับคือไกเซโดกลับมาตัวจริงแน่ลิสเจมส์โฟฟาน่าซานเชสเนี่ยอาจจะลงทั้งคู่นะลงทั้งหมดนะ 3-4 คน เอสเตวาลมีโอกาสออกสตาร์ทนะครับผมแม้ ตอนเล่นกับบอลบัตเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เล่นกับบอลมัดเนี่ยได้ออกสตาร์ทหรือเปล่านะเนี่ย อ๋อเปล่านะโอเคเป็นตัวสำรองนะครับผมตอนนั้นใช้กานาโชกับเนโต้ใช่ไหมเกมก่อน ก็อาจจะเป็นเอสเตวาลครับ แล้วก็ กิทเทนกานาโชหรือเปล่า นะครับเพราะว่าจอเปโดคงเล่นหน้าเป้าแน่ๆเพราะว่าพาลเมอร์ไม่ได้ลงถ้าจะเป็นโบนานาเต้นี่ก็พูดยากครับพูดยากหรืออาจจะเป็นไกเซโดอันเดซันโตแล้วก็ดันเอนโซไปยืนกลางตัวรุก อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับมีโอกาสหรือจะให้ลิสเจมส์มาเล่นตรงกลางอีกล่ะเหมือนเกมก่อนกับบอลมัดนะครับผมเพราะว่า คือ ผมอยากให้มันแน่ใจแบบว่าเจอหลัง5เนี่ย นะครับระบบหลัง3อะไรเงี้ย คือมันอาจจะเข้าทางเรานิดนึงอะไรแบบนี้นะคือน่าจะแก้ปัญหาไอ้จุดตรงนี้ได้อะไรแบบนี้นะเพราะว่า ระบบหลัง3เนี่ยมันแบบ ผมว่าเขารับแล้วสวนอ่ะ นอกจากว่าเขาเปิดเกมรุกสายเราเลยแต่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างหนึ่งครับที่มันต่างจากพรีเมียร์ลีกก็คือ ความที่ ถ้าคุณพลาดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย เขามักจะลงโทษได้ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะ คุณพลาดแค่นิดเดียวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนิดเดียวอ่ะ คุณอาจเสียประตูได้เลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเจออย่างเงี้ย กับการเล่นหลัง3ด้วยเนี่ยคือเขาคง เล่นรับ นะครับผมอาจจะมีบุกเชลซีบ้างนะเกมรุกในระบบหลัง3อะไรเงี้ยมีบ้างคือบอลจะเร็วแค่นั้นแหละครับ บอลอะไร คือความเข้าใจผมนะคือเล่นหลัง3เนี่ยคือต้องแม่นยำเลย คือจังหวะไม่เยอะ มันจะไม่ครองบอลอึดอัดยืดแย่เหมือนเชลซีเล่นอย่างปัจจุบันนะครับที่ครองบอลช้าๆใช้เวลา แต่หลัง3มันจะบอลเร็ว ผมเข้าใจอย่างนั้นนะการเล่นอะไรเงี้ย นะครับผมที่มันต้องเข้าใจอ่ะพอตัดได้เนี่ยเชฟการยืนในการเล่นเกมรุกมันจะขึ้นเป็นแผนแล้วคือต้องรวดเร็วแม่นยำด้วย เล่นบอลไม่มากจังหวะต้องใช้คำนี้นะครับผมดังนั้นมันอยู่ที่เชลซีนะ คือ อย่างของอตาลันตาเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าลุกมั่นยังอยู่หรือเปล่าผมไม่ได้ตามขนาดนั้นบอลอิตาลีนะผมก็เลย อาจจะรู้จักอย่างสกามาก้าเนี่ยยังเป็นตัวโขกอะไรเงี้ยนะคือเล่นลูกกลางอากาศอะไรเงี้ยอันตราย นะครับ ดิมิสตี้ โคลาซินัสนะอดีตนักเตะอาร์เซนอลใช่ไหม ปาซาลิสก็เคยเป็นนักเตะเก่าเชลซีอีก นะครับผม มีเดคาเทเลใช่ไหมโอ้เดวิเดซัปปาคอสตานะโอ้ไม่รู้เหมือนกันมันขึ้นเครื่องหมายตกใจนะไม่รู้เหมือนกันเครื่องหมายคำถามไม่รู้เหมือนกันว่าคือยังไง นะครับผมก็ คือขุมกำลังเขาดูไม่ได้แบบว่าย่ำแย่ครับเข้าใจป่ะของอตาลันตาคือในแชมเปี้ยนส์ลีกเขาน่าจะผลงานดีไง คะแนนเท่าเราเลย มันไม่เหมือนในลีกนะครับผมในลีกเขาอาจจะไม่ค่อยดีนะผลงานอาจจะขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าอยู่ เหมือน top ตอนที่ โค้ชคนเก่าคุมครับกัสเปรินีอะไรชื่อนั่นนะครับผมเดี๋ยวผมดูตารางนิดนึงนะอตาลันตาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ นู่นอันดับ12ครับในลีกนะอันดับ12เลยนะผมก็เลยแบบ คือในแชมเปี้ยนส์ลีกเราประมาทเขาไม่ได้เลย คือดังนั้นในเกมพรุ่งนี้มันอาจจะเป็นเกมที่ยากกว่าตอนเราเจอบอร์นมัธซะอีกนะครับผมอาจจะยาก แต่ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย ละเอียดกันไหมเฉียบขาดไหมเล่นแล้วแบบ ไม่พลาดไหมคือขออย่างเดียวคือไม่พลาดนะครับ ทำได้ไม่ได้ในเรื่องนึงนะในเรื่องการทำประตูอะไรอย่างนี้แต่ว่า ไม่ควรพลาด ต้องเล่นแบบฟอร์มเหมือนบาร์เซโลนาอย่างนั้นเลย มันต้องเล่นอย่างนั้นแต่ คืออย่างน้อยเราอุ่นใจตรงที่ว่าอ่ะเดี๋ยวไกเซโดลงได้เกมนี้เดี๋ยวนัดเจอเอเวอร์ตันเสาร์วันเสาร์ใช่ไหม น่าจะวันเสาร์นะครับผม อาจจะลงไม่ได้อาจจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าหลังจากจบเอเวอร์ตันมันก็จะมีคาร์ดิฟมีอะไรใช่ไหมไล่ไปเรื่อยๆดูด้วยว่าเชลซีมันจะเอาตัวรอดยังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวมีนิวคาสเซิลอีกมีแอสตันวิลล่าอีก แมนซิตี้รออยู่อีกนะครับผมนะก็ ต้องดูเป็นเกมๆไปอ่ะแล้วหลังจากนี้ คือเอาเป็นว่าไอ้สิ่งที่เรา hype กันเหลือเกินในช่วงเจออาร์เซนอลกับบาร์เซโลนาที่แบบโอ้ยเสมออาร์เซนอลแล้วแบบมีโอกาสลุ้นแชมป์อะไรอย่างเงี้ย พับเก็บไปเลยครับแล้วก็มาโฟกัสทีละเกม แล้วทุกอย่างมันไม่เคย confirm ได้ครับไม่ทำให้เราวางใจได้สักเกมต้องพูดคำนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเกมไหนก็แล้วแต่ผ่านไป 2-3 เกมคุณแพ้สัก 2-3 เกมมันก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนได้ ชนะ 2-3 เกมก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน นะครับผมโมเมนตัมตรงนี้สำคัญเลยคืออยู่ที่ว่าเชลซีจะกลับมาได้หรือเปล่า นะครับผมกลับมาในฟอร์มที่ดีนักเตะแต่ละคนมันกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม มันเป็นช่วงที่เป็นเดือนสาบยังไงก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับผมคือแบบพอธันวามกรากุมภาแล้วแบบ ฟอร์มมันจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนตลาดหุ้นเลย เหมือนราคาทองเหมือนราคาบิตคอยราคาอะไรต่างๆที่มันขึ้นลงตลอดเวลางั้นนะครับผมมันเป็นอย่างนั้นเลยไม่เคยกราฟขึ้นแบบสูงแล้วก็ค้างไว้ปุ๊บนึงแล้วก็ค่อยร่วงมันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นไทม์ไลน์ที่แบบโอ้โหมันไม่ค่อยเป็นใจตามจริงอะถ้าเราฟอร์มแย่ๆมาแบบนี้อะนะ ถ้าเจอกับพาฟอสในบ้านยังดีใช่ไหมแบบอย่างน้อยมันค่อยๆเก็บความมั่นใจแต่นี่ไปเยือนนะครับเจออตาลันตาโดยที่แบบเราเพิ่งเสมอบอร์นมัธมาแล้วแพ้ลีดด้วยเนี่ย มันเลยแบบ timing เราคงจะ แบบคล้ายๆใจร้ายไปนิดนึงแบบมันซวยแล้วกันต้องใช้คำนี้นะผมก็ คือหวังว่านะมีไกเซโดอย่างน้อย อาจจะทำให้เกมรับเราดูดีขึ้นหน่อย การตัดเกมอะไรต่างๆแต่ทีนี้มันเหลือเกมรุกครับ กับความผิดพลาดของกองหลังว่า2สิ่งนี้จะเกิดขึ้นยังไง กองหลังไม่พลาดแล้วจบสกอร์ได้อันนี้ดีครับแต่ถ้ากองหลังพลาด กองหน้าก็ทำเกมรุกไม่ได้ยิงประตูจบสกอร์ไม่ได้ มันก็ล้มเหลวสำหรับเกมนี้ไปดังนั้น อย่างน้อยเสมอก็ได้ครับ มันแบบชนะมุมชนะมันอาจจะมองยากนิดนึงแล้วกันแต่ว่า ไม่ควรแพ้อย่าแพ้ครับถ้าแพ้เนี่ย มันจะ ร่อยหรอลงไปอีก เล่นกับเอเวอร์ตันที่บ้านก็เถอะ นะครับผมสุดสัปดาห์แต่ไม่รู้เหมือนกันไงสภาพจิตใจใช่ไหม นี่มันหลายนัดแล้วไงนะครับผม 3-4 เกมเดี๋ยว3 เกมแล้วนี่เข้าสู่เกมที่4ไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่าแต่ว่าก็ขอให้กลับมาได้แล้วกันนะครับเดือนธันวาคมจะได้เป็นเดือนที่ดีบ้างเจออะไรดีๆบ้างครับผมนะอ่ะประมาณนี้สำหรับในช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch เกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบลีกเฟส นัดที่ 6 นะครับที่เชลซีจะบุกไปเยือนอตาลันตาเตะกันในคืนวันอังคารเวลา ตี 3 ตรงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ